สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้มาอยู่ยังบ้านหนูนานะครับ วันนี้ช่างลาหยุดนะครับ เมื่อวานทำอะไรไปมั่งนะครับ ตั้งเสาหกต้น ตั้งเสาหกต้นนะครับ แล้วก็ เทตีนเสาล็อก เรียบร้อยนะครับ พื้นเสานี่พื้นฐานเสานี่เทเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า พอตั้งเสาไว้ปุ๊บต้องต้องเทล็อกอีก แล้วก็เทคานทับ อ่ายังจะมีคานนะครับนี่ เดินคาน เดินคานมารอบเลยครับ แล้วจะเทพื้นทับอีก ระบบงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ งานเร็วนะครับ แต่จะปล่อยทิ้งช่วงไว้อีกช่วงหนึ่งครับ คือช่วงที่ อ่า พอเทตีนปุ๊บ ก็ให้มันแห้งก่อน ให้มันแห้งให้ปูนอยู่ตัวก่อน ค่อยมาทำ เพราะว่าถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันเสามันจะคอนแล้วมันจะโยกโยกแล้วเหมือนกับ ปูนมันจะ ติดไม่สนิทก็เลย ต้องหยุดงานหนึ่งวัน แล้วก็ค่อยมา เดิน แปรอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ซึ่งก็ ถ้าใจร้อนก็ขึ้นไปปุ๊บเสาโยกโยกปุ๊บ ตรงตีนมันจะมีมีรอย มีรอยแหงของปูนก็ ต้องหยุดซะ น่าจะวันหนึ่ง สาร แปร ไปรองรับแผ่น เมทัลชีตหรือแผ่นลูซิ่งเนี่ย วันหนึ่งคงเสร็จนะครับ เพราะว่า <coughs> พวกเหล็กพวกอะไรได้ทาพ่นสีเรียบร้อยแล้ว พ่นสีเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ อืม ตรงนี้น่าจะมีตัวรับนะครับ มีตัวรับตัวรับตัวรับ นะครับ อ่าตัด เหล็กเหล็กฉากหรืออะไรก็ได้ เดี๋ยวจะซื้อเหล็กฉากมา เพื่อรับรับตัวเนี้ยโครงตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีเหล็กฉากรับก็คง มันจะดูไม่แน่นหนาเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนตีนเสาเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อวันนี้ในเมืองครับ จะใช้ เหล็กขนาดไหนอะไรยังไงครับ ส่วนห้องน้ำมาดูห้องน้ำ <coughs> น้ำช่างได้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับอ่าตรง ก็ อยู่ในส่วนที่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าบางทีโครงสร้างมันก็ กับสถานที่ใกล้เคียง งานชิ้นอื่นอย่างเช่นเช่นประปาเนี่ยครับเห็นไหมชิดเข้าไปอ่าซึ่ง ห้องน้ำตัวนี้ก็ เก็บงานออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับเหลือแค่ ยิงไม้ฝา ไม้ฝาตัวนี้นะครับ ด้านข้าง ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็เช็ด นี่หน่อยหนึ่ง ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า <coughs> วันนี้ทีมช่างทำงาน ทั้งหมดได้แค่นี้ จะเหลือรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่างเดี่ยวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปอีกต่อไปสวัสดีครับ